สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวิดีโอครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำภาพคนซ้อนในวิดีโอให้เป็นรูปวงกลม หรือว่าเป็นรูปแบบอื่นๆนะครับที่ตามต้องการนะครับในโปรแกรม Vegas Pro นะครับเหมือนแบบนักแคสเกมนะครับในลักษณะแบบนี้ครับก่อนไปชมคลิปการขอประชาสัมพันธ์ครับช่อง Jub Studio ครับมีระบบสมัครสมาชิกครับเพื่อนๆสามารถจะกดปุ่มสมัครสมาชิก หรือลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อสมัครสมาชิก เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำคลิปของผมครับโดยขั้นต่ำในการสมัครครับ35 บาทเชิญชวนเพื่อนๆมาสมัครกันเยอะๆนะครับต่อไปเราเข้าไปชมการทำคลิปได้เลยครับต่อไปเรามาทำกันเลยครับในการทำภาพซ้อนของนักแคสเกมครับเขาก็จะต้องอัดวิดีโอนะครับมาทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับโดยอัดไปพร้อมกันนะครับอันดับแรกครับจะเป็นการอัดหน้าของคนที่เป็นคนพูดนะครับอย่างเป็นวิดีโอตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะลากมาให้ดูนะครับตัวนี้ครับอย่างผมนะครับจะเป็นวิดีโอที่สอนนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ กับ
นี่ครับตัวนี้ครับจะเป็นการตั้งกล้องครับแล้วก็อัดวิดีโอตัวที่ผมสอนครับอันหนึ่งครับกับอีกตัวนะครับตัวนี้ครับเป็นวิดีโอที่ อัดหน้าจอนะครับ ผมจะปิดนะครับเป็นการอัดหน้าจอที่ผมสอนมาทั้งหมดครับหรือใครที่ทำการแคสเกมนะก็จะเป็นการอัดหน้าจอการเล่นเกมนะครับก็จะซ้อนกันครับโดยวิธีการครับเราก็อันดับแรกเมื่อเราลากวิดีโอและภาพคนนะครับมาเนี่ยเราก็ต้องมาซ้อนอย่างนี้ครับโดยให้วิดีโอที่เป็นภาพคนครับอยู่ด้านบนนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็วิดีโอที่เป็นการอัดหน้าจอนะครับอยู่ด้านล่างครับในลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นครับเราต้องทำการซิงค์เสียงครับโดยเวลาอัดมานะครับเราอัดมาทั้งเสียงตอนบรรยายนะครับอันนี้ผมอัดมาจากไมค์ที่อยู่บริเวณหน้าอกนะครับก็จะอยู่กับตัวที่เป็นคนนะครับส่วนอันที่2นะครับก็จะอัดเสียงในคอมพิวเตอร์นะครับซ้อนไปไว้นะครับแล้วก็มีเสียงคนนะครับเข้าไปด้วยนะครับ อัดซ้อนเข้าไปเลยนะครับสองอันนะครับเพื่อสะดวกนะครับในการ sync เสียงครับต่อไปเราก็จะทำการ sync เสียงครับการ sync เสียงก็คือทำภาพวิดีโอกับภาพคนพูดนะครับให้มันตรงกันนะครับแล้วก็ขยายไปก่อนนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้จะมีเห็นมี wave เสียงนะครับเป็นคลื่นเสียงนะครับมันจะเป็นลักษณะตอนนี้มันเฉียงกันอยู่นะครับคือตอนอัดนะครับมันกดกล้องมาไม่พร้อมกันนะครับเราก็ทำการนะครับเลื่อนนะครับแถบเสียงนะครับให้มันตรงกันครับอันนี้ครับเสียงเริ่มของคนพูดครับอยู่ด้านบนนะครับจะเริ่มตรงบริเวณนี้ส่วนเสียงพูดที่อัดในหน้าจอนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เลื่อนครับเสียงพูดข้างบนครับให้มันตรงกันก่อนนะครับอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองขยายด้วยครับว่ามันตรงกันจริงไหมนะครับแล้วลองกดเล่นดูนะครับถ้าเสียงมันตรงมันก็จะเป็นเหมือนเสียงเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ กลับมาพบกับช่อง
นี่ครับเสียงก็ตรงกันดีนะครับแต่ถ้าเสียงไม่ตรงครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับมันจะเหมือนเสียงก้องๆครับ
สวัสดีครับวันนี้ กลับมาพบกับช่อง
นะครับถ้าออกไปเสียงก้องๆอย่างนี้ครับก็คือไม่ตรงครับเราเลื่อนให้ดีๆนะครับเลื่อนให้ตรงๆอย่างนี้ นี่ครับอันเนี้ยตรงแล้วนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ กลับมาพบกับช่อง Jub Studio อีกครั้งนะครับ
เมื่อเราได้ตรงอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการตัดนะครับ ตรงส่วนที่เกินออกมานะครับ แล้วก็กด S ครับตัดธรรมดานะครับ ตัดทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็ลบไปครับส่วนด้านหน้านะครับ กดตรงนี้ครับกด Auto Ripple นะครับ เมื่อกด Auto Ripple นะครับเราก็กดเลือกข้างบนครับ แล้วก็กด Control นะครับ เลือกด้านล่างครับ กด Delete ครับ มันจะทำการลบไปนะครับ ถ้ายังไม่หมดอย่างนี้ครับ ก็ กด double click นะครับ ให้เป็นแถบเลือกครับ แล้วก็กด delete นะครับ ตอนนี้วิดีโอมันก็จะมาตรงกันนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ โดยแถบเสียงนะครับที่เราเลือกนะครับ ตอนนี้มันมี 2 แถบนะครับ เราก็ต้องลบไปแถบหนึ่งครับ เมื่อเราได้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ครับเสียงที่ผมอัดมานะครับ เสียงพูดนะครับก็จะเด่นอยู่ที่ด้านบนครับ ส่วนเสียงที่มาจากจอคอมนะครับก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ โดยเพื่อนที่ใช้การ cast เกมครับ เสียงในลายเสียงที่อัดมาจากจอคอมนะครับ มันก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็ต้องผสมเสียงกันอย่างนี้ไปตลอดนะครับ กดได้เลยนะครับ แต่ถ้าอย่างของผมนะครับ เสียงทั้งหมดนะครับ ผมเอาไปรวมไว้ด้านบนครับ ผมก็จะลบเสียงตัวล่างออกครับ ในลักษณะแบบนี้ครับ ก็ลบเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเสียงอะไรใน track นี้ครับ ก็ลบได้ หรือว่าจะแค่ปิดไว้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะลบเลยนะครับ เมื่อกดลบนะครับ เราก็ทำการจัดนะครับ โดยการเอาตัววิดีโอนะครับขึ้นมาไว้เป็น track ที่ 2 ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ครับ หลังจากนั้นครับให้เราทำการ group track ทั้งหมดนะครับ ให้มันเป็น track เดียวกันนะครับ แล้วก็กดคลิกนะครับ ตัวบนก่อนนะครับ แล้วก็กด Ctrl ครับ เลือกทั้งหมดอย่างนี้นะครับ ให้เป็นสีเหลืองนะครับ หลังจากนั้นครับกด G ครับ เมื่อกด G นะครับ มันจะทำการกรุ๊ปนะครับ เวลาเราเลือกนะครับ มันก็จะเลือกทั้งหมดเลยนะครับ อย่างนี้ครับ มันก็จะกลายเป็นวิดีโอตัวเดียวกันนะครับ เมื่อเราทำการกรุ๊ปอย่างนี้ได้นะครับ เราก็ไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมันจะมีวิดีโอเกินมานะครับ เราก็ทำการตัดให้เรียบร้อยนะครับ กด S ตัดเลยครับ นี่ครับ แค่นี้ครับก็เป็นการเสร็จวิธีการ sync เสียงก่อนนะครับ อันดับแรกครับ ต่อไปครับเราจะเข้าในวิธีการนะครับ การทำรูปนะครับ ให้เป็นซ้อนเป็นวงกลมนะครับ วิธีการนะครับก็เรามาตรงนี้ครับ มาที่ Event Pan Crop นะครับ ตรงช่องที่เป็นรูปคนพูดครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ Event Pan Crop นะครับ เราให้มาเลือกตรงนี้ครับ ให้เราเลือก Mask ครับ หลังจากที่เลือก Mask แล้วนะครับ เรามาดูตรงแถบเครื่องมือตรงนี้นะครับ จะมีแถบเครื่องมือที่เป็นรูปวงรีตรงนี้นะครับ วงรีและวงกลมตรงนี้นะครับ ให้เรากดเลือกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็ทำการนะครับ ลากไปเลยนะครับ ลากตัว รูปนะครับ ให้เป็นวงกลมนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนต้องการจะให้มันเป็นวงกลมแบบที่สมบูรณ์ครับ บางทีมือเราลากไปมันอาจจะกลายเป็นวงรีไม่เท่ากันนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ กด Shift นะครับ เมื่อกด Shift นะครับ ตอนนี้มันจะเป็นรูปวงกลมนะครับ กลมๆเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็จัดนะครับ ให้มันอยู่กลางหน้าตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ ให้มากดตรงนี้ครับ position ครับ เมื่อกด position นะครับ ตอนนี้เราต้องดูนะครับ ต้องดูครับว่าวงกลมนะครับ เราอยากให้อยู่ตรงไหนครับ ตอนนี้ผมจะให้มันมาอยู่ตรงมุมด้านขวาล่างนะครับ เราก็กดตรงนี้เลยนะครับ เราก็กดเลื่อนครับ ตรงตัว F ตรงนี้นะครับ เป็นเฟรมมันนะครับ เลื่อนมาครับ ให้มันมาอยู่ทางขวาล่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดขยายนะครับ ตรงเฟรมนี้ออกไปนะครับ มันจะทำให้รูปวงกลมเราเล็กลงนะครับ แบบนี้ครับ ก็ขยายไปครับ แล้วก็จัดนะครับ สมมติให้แล้วต้องการมาให้มันอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ ก็จัดได้นะครับ เอาไว้มุมไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เลื่อนไปนะครับ อยากให้อยู่มุมไหนก็ เลื่อน เลื่อนไปเลยนะครับนี่ครับ จัดได้ แต่ผมจะเอาไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็ปิดไปครับ ก็เสร็จนะครับ เราลองมาดูนะครับ แล้วก็กดเล่น
สวัสดีครับ วันนี้ กลับมาพบกับช่อง Jub Studio อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอน
แค่นี้ครับเราก็เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้รูปวงกลมนะครับที่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราสามารถจะใส่ลูกเล่นอื่น ๆได้นะครับ ใส่เอฟเฟกต์พวกกรอบหรือแสงเงาได้นะครับ เรามาที่ video effect ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นครับ เราหาเอฟเฟกต์ครับที่ชื่อว่า layer dimensionality ครับตัวนี้ครับ ตัวเอฟเฟกต์นี้นะครับก็จะเป็นการใส่แสงเงาหรือว่ากรอบให้กับรูปวงกลมของเรานะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ถ้าผมจะลองใส่เป็นแสงเงานะครับ ลองลากสักตัวนะครับ ก็มาใส่ตัวด้านบนนี่เลยนะครับ นะครับ จะเห็นว่ารูปวงกลมของเราครับจะมีแสงเงาขึ้นมานะครับ เราสามารถลองเลือกดูนะครับ ถ้า อยากจะได้รูปแบบอื่นนะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ ตรง preset นะครับ แล้วก็กดเลือกเลยนะครับ นะครับ จะเป็นรูปแบบแสงเงาที่ เปลี่ยนไปนะครับ นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือกรอบอย่างเงี้ย ก็ลองเลือกเอานะครับ อยากได้แบบไหน ก็เลือกไปตามต้องการได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่ชอบก็เอาออกก็ได้นะครับ ไม่ เป็นปัญหาครับ วิธีการเอาออกครับ ก็มากดตรงนี้ครับ remove select plugin นะครับ ก็จะไม่มี ก็เป็นรูปวงกลมปกติธรรมดานะครับ ซึ่งในการทำอย่างนี้นะครับ เพื่อนก็สามารถจะทำได้หลายรูปแบบนะครับ ถ้าเพื่อนไม่ต้องการเป็นรูปวงกลมนะครับ ก็สามารถจะเปลี่ยนได้นะครับเอาเป็นรูปอื่นแบบอื่นได้นะครับก็มากดที่ Event Pan Crop ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Mask ครับหลังจากนั้นครับตรงนี้ครับ ตรงที่เราทำ mask ไว้ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นได้นะครับ ถ้าไม่เอาวงกลมแล้วก็กด delete ไปนะครับ ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ กดรูปทรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกนะครับ ก็กดเป็นรูปเหลี่ยมนะครับ ภาพที่มาก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ตามที่เพื่อนต้องการเลยนะครับ หรือว่าถ้าจะเป็นรูปอื่นครับ เป็นรูปทรงที่ต้องการจะแบบเป็นรูปทรงอื่น ๆเลยนะครับ มาเลือกตรงเครื่องมือนะครับให้เป็นรูปปากกานะครับ Anchor Creation Tool นะครับ ตัวนี้ ก็กดมานะครับ สมมติว่าจะทำเป็นรูปดาว แล้วก็วาดคลิกไปเลยนะครับ เป็นรูปให้เป็นรูปดาวอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับก็เป็นรูปดาว นะครับถ้า กดติ๊กไปก็เป็นรูปดาวอย่างนี้แล้วแต่จะออกแบบ ไปเลยนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนครับ สามารถจะดัดโค้งหรือว่าทำเป็นรูปแบบอื่นๆได้นะครับ ตามต้องการเลย แล้วแต่จะสร้างสรรค์เอาเลยนะครับ ว่าจะเป็นรูปอะไร สำหรับวันนี้ครับก็เป็นการจบนะครับ วิธีการทำการซ้อนภาพนะครับ ให้เป็นรูปวงกลม หรือว่าเป็นรูปแบบอื่นๆนะครับ ที่ตามต้องการนะครับ ในโปรแกรม Vegas Pro นะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ